คุณป้าต้องทำทั้งหมด 30,000 ใบ ทั้งหมดต่อเดือนได้ 8,600 บาทต่อสมาชิก 6 คน วันละ 47 บาทต่อคน เหนื่อยไหม
เหนื่อยเลย
สุดๆ จริงๆครับ ตอนนี้ป้าอีทกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ร้อยเชือกถุงพลาสติก 100 รูให้เขา
ในการร้อย ก็คือทั้งหมด 1 ถุงนี้มีทั้งหมด 500 ใบ 500 ใบนี้ได้ทั้งหมดกี่บาทครับ
30 บาท
ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
3 ชั่วโมง
มาทำตั้งแต่
8 โมงเช้า
8 โมงเช้าถึงกี่โมง
5 โมงเย็น
ในทุกๆวันเฉลี่ยแล้วเนี่ยได้ประมาณสักกี่ใบครับ
800 900 ใบ
ก็ตกต่อวันหนึ่งก็ได้ประมาณสัก 30 บาท 60 บาทต่อวัน ข้าวจานหนึ่งนี่ก็ยังไม่ได้เลยนะป้าอีท
คือว่าข้าวเราไม่ต้องซื้อข้าวกินเรามีข้าวกินเอง
หวานเอง
คือดำนาเองทำเองได้เสียเงินอะไรไหม
ครับ ไม่เสีย
ทำนา
เป็นที่ของวัด
ทั้งครอบครัวมีทั้งหมดกี่คนครับ
6 คน
ครับ
พิการ4 คน
6 คนนี้มีคนที่ปกติ 2 คน แล้วก็มีป้าอีทที่เป็นโรคขาใหญ่ แล้วก็อีก 3 คนก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของสมองใช่ไหมครับ อย่างถุงเนี่ย1วันได้ 60 บาทคูณ 30 วัน ก็อยู่ที่ประมาณ 1,800 บาท ใน 1 วันต้องทำ 1,000 ใบคูณ 30 วัน คุณป้าต้องทำทั้งหมด 30,000 ใบ
ก็ยังดีฝ่าไม่มีอะไรทำอะค่ะ มีอาชีพตรงนี้ก็ถือว่าเสริมได้นิดหน่อยก็ยังดี
โรงงานที่เขาผลิตถุงใส่อะไหล่รถยนต์เขาก็เอามาให้ในชาวบ้านทำบางช่วงไม่มีก็คือไม่ได้ทำ
นอกจาก 1,800 บาทจากการร้อยถุงพลาสติกแล้วเนี่ยคือมีรายได้ส่วนอื่นอีกไหมฮะ
เบี้ยพิการคนละ800
บวก 800 4 คน บวกกับไปอีก 1,800 เป็น 5,000 และได้เบี้ยผู้สูงอายุด้วยไหมฮะ
6 คน
คนละเท่าไหร่ครับ
คนละ600
6 6 36 3,600 ทั้งหมดต่อเดือนได้ 8,600 บาทต่อสมาชิก 6 คน หารต่อวัน วันละ 47 บาทต่อคน
บ้านครอบครัวพิมพ์สกุลจริง ๆ แล้วเขาอยู่หลังนี้นะคะ ส่วนการที่มาทำประกอบอาชีพของคุณลุงมนูนกับป้าอีทเนี่ยก็คือมาทำอยู่ที่บ้านของหลานก็ไม่ได้เป็นหลานแท้ๆนะคะ
บางเดือนก็พอบางเดือนก็ไม่พอก็ถึงต้องมาทำนาไงพอขาดปุ๊บก็เอาข้าวไป4 กระสอบ5 กระสอบเอาไปขายเอามาแลกกับข้าวอะไรมั่งเอาตังค์มาแลกกับข้าว
แสดงว่ารายได้หลักของป้าอีทร้อยเชือกจากถุงพลาสติก ส่วนลุงมนูนก็มีหน้าที่มาคอยช่วยเหลือป้าอีท
ถึงหน้านาเขาก็ไปทำไร่ทำนาเขาก็ไปอยู่ท้องนาเขาหมดแล้ว
แล้วถ้าอย่างป้ามาเรียครับ
ทำแม่บ้านหุงข้าวทำกับข้าว
มีหลานด้วยป้าอีทนี่มีลูกด้วยป่ะครับ
ตัวไม่มีลูกมีแต่หลานเขามาจ้างเลี้ยง
แล้วสุดท้ายเขาก็หนีไปเลยเขาก็ทิ้งหลานไว้ให้เราเลี้ยง
ไม่มา เวลาที่เขาอายุ25แล้วอะ
เคยส่งเงินให้ป้าไหม
บางครั้งก็ส่งบางครั้งก็ไม่ส่ง
ใครไปรับเนี่ย
ใครแล้วใครไปรับหลานนี่คนนี้ไม่มีคนไปรับเลย
เมื่อกี้หลานใครครับเอ็ที่ต้องไปรับคุณป้า
ลูกของคนนั้นเนี่ยคนอายุ
ลูกของหลาน อีกทีนึง
แล้วก็มาอยู่กับเราเราก็เลี้ยงอย่างนี้
เราก็เลี้ยงอีก
แกเลี้ยงแล้วแกผูกพันคือแกรักของแกก็มาเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงแม่ก็รักใช่ไหมคะพอมาเลี้ยงลูกเขาก็รักลูกเขาอีก
ป้าอีทมีสามีไหมครับ
มี
แล้วแฟนป้าอีทนี่เขาทำงานอะไรครับ
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานทำงานไม่ไหวป่วยสายตาไม่ค่อยดี
ก็คือป้าอีทหาเงินมาเลี้ยงดู9ชีวิตทั้งที่ป้าอีทก็ยังเจ็บขาแต่ก็ต้องนั่งทนไปทำไปเรื่อยๆเหนื่อยไหม
เหนื่อยเลยทีก็ท้อนึกไม่อยากจะทำแต่ก็ไม่ทำไม่ทำรู้จะไปทำอะไรอีกต้องทำถ้าเรากินอย่างเขียมๆก็พอถ้าเราไม่เขียมมันก็ไม่พอ
เคยกินอาหารดีๆไหมครับ
น้อยครั้งจะได้กินนะคะ
สุดๆจริงๆครับ ผมรู้สึกว่าป้าอีทคือเป็นคนที่ สู้ชีวิตมากๆมันจะต้องทำถึง 30,000 ใบ ได้เงินมาแค่ 1,800 แต่ว่าเราก็ต้องทำต่อไปเห็นความแบบเหนื่อย ของป้าที่ต้องแบบดูแลทุกคน สู้ๆนะครับ
สู้สู้เพื่อชีวิต
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็นสามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทางเนชั่นทีวีช่อง 22